ตะกร้าแล้วอะค่ะ สร้างคุณค่าสร้างรายได้ให้มากที่สุดนะคะ ให้มากที่สุดเลย เราสามารถแชร์ สินค้าที่อยู่ในตะกร้าได้จ้ะน้องลุงสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาเก็บเหรียญกัน แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ไป ก็จะ ไลฟ์เท่าที่ได้นะคะ น้องลุงเพราะว่า จะเสียง จะเก็บเสียง เก็บเสียงนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ ค่อนข้างจะ I love you ค่ะ <laughs> I love you นะคะ เนี่ย ปีกป้องรักอันเนี้ยค่ะ ปีกป้องรัก สวัสดีจ้า เนี่ยค่ะ ก็สามารถดูได้นะคะ สวัสดีค่ะครูพี่หนิงชลิสานะคะ คือครูกระแตก็จะ ช่วงนี้มีเสียงเส้นเสียงนิดหน่อยนะคะ ระคายเคืองนิดหน่อยนะคะ แค่นั้นเองก็เลยแบบ ไลฟ์สดได้ไม่เต็มที่ แต่ก็